มีปัญหาแล้วก็ไปซื้อยาข้างนอกมากินเนาะกินไปจนแบบมากที่สุดแล้วอะก็ยังไม่ work แล้วทำยังไง อันเนี้ยเป็นกลุ่มหนึ่งเลยที่เจอบ่อยมากใช้ยาจนเหมือนมันดื้อยาไปแล้วอะถ้าเราไปดูตามวิจัยเนี่ยอันนึงที่จะช่วยเลยก็คือ shockwave นะคะ shockwave เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนกลุ่มคนที่ใช้ยาแล้วไม่ work ให้สามารถที่จะ work มากขึ้นคือใช้ยาเท่าเดิมแต่ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมได้ประเด็นหนึ่งก็คือต้องไปดูเรื่องของฮอร์โมนด้วยพวกนี้ถ้าแก้เรื่องฮอร์โมนด้วยก็อาจจะทำให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้ากินยาช่วยเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพแล้วมันยังไม่ work ไม่ต้องเสียใจเข้ามาปรึกษาอาจจะต้องมาใช้เครื่องมือทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้มัน work มากขึ้นที่นี่ก็สามารถที่จะรับปรึกษาได้นะคะจะได้รู้ว่าเออปัญหาของเราเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างเดียวหรือเปล่าต้องใช้การรักษาร่วมๆกันหลายๆอย่างหรือเปล่านะมันก็อาจจะทำให้โอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะ